สวัสดีครับ ผมมานพินกับ feelthai.blogspot.com นะครับ วันนี้เอาเรื่องธรรมดา แต่ว่า สำหรับนักเดินทางมือใหม่ อาจจะไม่ธรรมดานะครับ ก็คือที่ขนส่งสายใต้เนี่ย จากโซนด้านหน้าที่เป็นขายตั๋วแล้วก็เป็นศูนย์การค้าแล้วครับ เราเดินข้ามมานะครับ มันจะมาที่สะพานลอยข้ามเชื่อมระหว่างสองสะพาน เมื่อกี้มองลงไปเห็นรถทัวร์อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงแถวนั้นคือจุดหมายนะครับ ดูที่ตั๋วว่าเขาบอกว่าชานชาลาที่เท่าไหร่นะครับ เราเดินลงบันไดไป อันนี้ผมอยู่ที่ตรงชานชาลาที่เขาระบุไว้ว่า เป็นจุดจอดนะครับ ก็จะมีทั้งสองฝั่งของบขส.ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีห้องน้ำด้วยนะครับ มีที่ฝากของ มี บริการต่างๆนะครับ ผมกำลังจะเดินไปที่จุดจอดนะครับ จุดจอดนะครับ ก็ดูป้ายว่าชานชาลาอะไร ตรงนี้มีห้องน้ำนะครับ จุดจอดนั่นคือรถของผมนะครับ เพราะว่าผมจะนั่งรถ กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ แต่ว่าไปลงปัตตานี มีสีชมพูคาดเนี่ยก็คือเป็นรถ VIP นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยขนของขึ้นนะครับ รถที่ไปใต้เนี่ยจะมีเห็นกล่องเป็นกล่องๆอยู่เยอะนะจะมีสัมภาระเยอะนะครับ เพราะว่าไปไกลแล้วต้องเอาให้คุ้มนะครับ คือต้องขนไปให้คุ้มจะมีเขารับฝากของครับ นอกจากผู้โดยสารแล้วก็คือที่เท่ากับขนของไปด้วย ในนี้เป็นรถกรุงเทพภูเก็ตนะครับ สีชมพูอย่างนี้ก็คือเป็นรถ VIP เหมือนกัน นะครับ ทีนี้จะเป็นรถ2ชั้นจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่นะครับบรรดากล่องข้าวของต่างๆ ที่รอขนส่งไปตามรถทัวร์สายต่างๆนะครับ นี่ตอนนี้รถกำลังออกนะครับ ที่ผมนั่งกำลังออก ก็จะให้ดูภาพว่าบรรยากาศที่เวลารถทัวร์เนี่ยเดินทางออกจากสายใต้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ อันนี้ก็จะเห็น ว่ารถเขากำลังตั้งลำนะครับ ตั้งลำ ครับ แล้วก็เลี้ยวออกมาด้านนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ด้านนั้นเป็นรถบ1ไปหาดใหญ่ อันนี้รถทัวร์ กรุงเทพหาดใหญ่เป็น VIP นะครับ มาจอดอยู่ด้านนี้นะครับ ก็กำลังจะออกถนนด้านหลังนะครับ ของสถานีขนส่งสายใต้นะฮะที่ถนนพระบรมราชชนนีครับ ด้านหลังก็เป็นลานกว้าง พื้นที่สายใต้นี่เข้าใจว่าจะใหญ่กว่าหมอชิดอีกนะครับ แล้วก็รถทัวร์ที่เรานั่งก็จะออกไปด้านหลัง ตรงนี้จะมีจุด checkpoint อยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ควรทราบไว้ก็คือใครที่จะเดินทางไปสายใต้เนี่ยก็คือเนื่องจากระยะทางของสายใต้เนี่ยจะไกลกว่าที่อื่น ดังนั้นเนี่ยอย่างแรกก็คือว่าราคาจะสูงขึ้นกว่าที่อื่นเช่นกัน อย่างที่สองก็คือว่า เที่ยวรถเนี่ยมักจะออกเร็วกว่าที่อื่นใครที่เคยชินกับรถไปทางเหนือหรือไปอีสานเนี่ยที่รถออก3 ทุ่ม 4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่เพราะว่าสายใต้เนี่ยเขาจะมีออกตั้งแต่5 โมงเย็น 4 โมงเย็นก็มีนะครับบางทีบ่าย 3ก็มีออกนะครับ นะ ถ้าเลยไป6 โมง 7 โมงเนี่ยก็หารถยากแล้วนะครับ2 ทุ่มเนี่ยอาจจะ เริ่มไม่มีรถแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย จะไปรถสายใต้แล้วยังไม่ได้จองเนี่ยต้องรีบไปแต่เนิ่นๆไปแต่ตอนบ่ายนะครับถ้าไปเส้นทางไกลๆอย่างเงี้ยรถที่ผมออกเนี่ยก็คือออกเวลา5 โมงตรงนะครับ5 โมงเย็น นี่รถกำลังทยอยออกจากซอยนะครับค่อยๆออกมาครับ5 โมงเย็นใช้เวลาเดินทางถึงปัตตานี15 ชั่วโมงนะครับ15 ชั่วโมงก็ไปถึงนู่นนะครับเช้าเลย ก็ใช้เวลานานจริงๆเพราะระยะทางก็ประมาณ 1,050 กิโลอันนี้ก็ต้องเห็นใจค่าตั๋วประมาณ 1,200 บาทครับ ก็แนะนำเรื่องการเดินทางครับแล้วพบกันใหม่อย่าลืมแวะไปดูที่ตัวบล็อกของผมนะครับ feelthai.blogspot.com ตาม URL ที่มีอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่